รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสวัสดีครับพบกับผมเจษฎามณีรัตน์กับรายการสบายจิตสบายใจรายการที่ฟังแล้วทำให้คุณผู้ชมนั้นเกิดความเป็นสิริมงคลกับหลักธรรมของเรานะครับและวันนี้นะครับผมยังคงอยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะครับถือว่าเป็นวัดใหญ่ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครและก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับวัดแห่งนี้นอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังเต็มไปด้วยเรื่องของประติมากรรมต่างๆจิตรกรรมที่มีความสำคัญและก็แฝงไปด้วยหลักธรรมซึ่งหลักธรรมที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้ครับสามารถติดตามได้ในช่วงของสบายใจครับ
ช่วงสบายใจ เรื่อง ตุ๊กตาหินอับเฉา ตุ๊กตาจีน หรือลั่นถัน
คุณผู้ชมครับช่วงสบายใจในวันนี้ผมยังคงอยู่ที่วัดสุทัศน์แห่งนี้นะครับหนึ่งสิ่งที่เราเข้ามาภายในวัดแห่งนี้แล้วก็สังเกตได้อย่างหนึ่งเอ๊ะทำไมถึงเห็นอับเฉาคำว่าอับเฉาก็คือเป็นตุ๊กตาจีนในสมัยก่อนที่มีการล่องเรือสำเภามาเราอาจจะเห็นหลากหลายวัดด้วยกันนะครับแต่ว่าความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับวัดสุทัศน์นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับเราได้รับความเมตตาจากทางด้านของพระมหาธนพลกุศลถายีนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ
เจริญพร
โอ้โหนี่ฮะด้านหลังของเราฝั่งนี้ครับ
ใช่
เราเห็นอับเฉาแบบนี้เห็นเจดีย์จีนเห็นเก๋งจีนต่างๆภายในวัดค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
ใช่
มีความสำคัญหรือว่าสัมพันธ์อย่างไรกับวัดแห่งนี้ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ได้ทรงมีพระราชดำริ ที่กว้างไกล
ครับ
พระราชวินิจฉัยพระราชวิสัย ในการค้าขายกับต่างประเทศ
ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะกับประเทศจีน และก็ถือว่าพระองค์นั้นน่าจะเป็นมีความเป็นเชื้อจีนบ้าง ในการที่ออกเรือสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศ ธรรมดาว่าเราออกเรือไปเรือก็จะมีสินค้ามากมายถ่วงเรือไป
ครับ
ทำให้สามารถเดินเรือไปได้แต่เวลากลับ ถ้าจะกลับมาเรือเปล่าก็จะไม่สามารถผ่าลมพายุฝนมาได้
ครับ
ก็เลยต้องทำการนำเอาตุ๊กตา ซึ่งเป็นตุ๊กตาจีนบ้างตุ๊กตาฝรั่งบ้าง
ครับ
มาถ่วงเรือไว้ เราก็เลยเรียกว่าเป็นอับเฉาเรือ
อืม
เพื่อให้เราสามารถเดินทางกลับมาถึงยัง ประเทศไทยได้ อีกคติหนึ่งเขาก็ว่าจริงๆแล้วพระองค์ไม่ได้นำมา เป็นอับเฉาเรือ แต่มีความสนใจ ได้สั่งให้เอาได้สั่งซื้อตุ๊กตาจีนแล้วตุ๊กตาฝรั่งมา
ครับ
เพื่อที่จะได้นำมา ประดิษฐานไว้ตามพระอารามต่างๆเพื่อให้เป็นการพุทธบูชาบ้าง หรือว่าเพื่อเป็นความสวยงามประดับพระอารามบ้างดังเช่นว่าที่วัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังก็ดีที่วัดพระเชตุพนวัดโพก็ดีหรือแม้กระทั่งที่วัดสุทัศน์
ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเราเห็นตุ๊กตาฝรั่งที่เป็นทหาร
ครับ
ก็เปรียบเสมือนกับนายทวารบาล คอยเฝ้าประตูตามทิศต่างๆนายทวารบาลคือผู้ประจำแต่ละประตู
อืม ครับ
ทีนี้ว่าถ้าตามคติความเชื่อพุทธก็เป็นว่าเทวดาที่รักษาซุ้มประตู คอยขจัดปัดเป่าภูตผีปีศาจที่จะเข้ามา ทำสิ่งไม่ดีภายในวัด
ครับ
และก็คอยคุ้มครองช่วยเหลือคนที่ตั้งใจมาทำวัดสวดมนต์
ครับ
อีกทั้งว่า ฉากหลังที่เราเห็นอยู่ด้านหลังพระวิหารหลวง ซึ่งมีลักษณะเป็นของจีนนั้น ถ้าตามธรรมเนียมสมัยก่อน จะเอาไว้เป็นฉากหลังสำหรับ ให้พระราชาพระมหากษัตริย์ ได้เสด็จมาทอดพระเนตรการแสดงโขนตรงนั้นก็จะเป็นฉากหลังในการแสดงโขนที่เราเห็นในปัจจุบัน
ครับ ครับแล้วอย่างตัวเจดีย์จีนที่มีความสูงแล้วก็กระจายอยู่ตามรอบของพระวิหารหลวงตรงนั้นจะมีความสำคัญยังไงบ้างไหมฮะ
เจดีย์ที่อยู่รอบพระวิหารหลวงนั้นจะมีทั้งหมด 28 อัน
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 28 พระองค์พระองค์ปัจจุบันที่เราศึกษาเป็นพระองค์ที่
ครับ
28 เพื่อให้เป็นการพุทธานุสติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผมงั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับข้อมูลในวันนี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
สาธุ
คุณผู้ชมครับได้รับทราบถึงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงหน้าผมจะพามาพูดคุยแล้วก็ไปศึกษาเรื่องของหลักธรรมการทำอย่างไรให้เกิดความเป็นมงคลกับชีวิตในช่วงของสบายจิตครับ
ช่วงสบายจิต เรื่อง อบายมุข6หนทางแห่งความเสื่อมและพินาศ6ประการ หรือการประพฤติตน6อย่างที่ทำให้ชีวิตเสื่อมถอยและทรัพย์สินพินาศ
คุณผู้ชมครับในช่วงสบายจิตวันนี้มีคำถามมาถามอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เกิดมาเป็นวัยรุ่นตอนนี้โตทำงานเคยดื่มของมึนเมาไหมครับเคยเสพพวกแบบว่าสื่อต่างๆการละเล่นจนแบบการงานเสียไหมไปคบคนไม่ดีไหมทุกวันนี้เกียจคร้านหรือเปล่าถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้แน่นอนฮะอันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในหลักธรรมของคำว่าอบายมุข6นั่นเองครับแต่ว่าผลต่างๆเหล่านี้จะมีผลอย่างไรต่อการใช้ชีวิตและเราจะมีวิธีการอย่างไรครับที่จะห่างไกลและทำให้เกิดมงคลชีวิตมากยิ่งขึ้นวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางด้านของพระมหาธนพลกุศลถายีนะครับซึ่งจะมาพูดคุยสนทนาธรรมกับเราในหัวข้อนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพร
ว่าเอาจริงๆแค่พูดก็ขนลุกแล้วนะฮะเอาจริงๆก็ทำอยู่หลายประการเหมือนกัน <laughs> อย่างของมึนเมานี่มีบ้าง
อืม
เสพพวก ดูการละเล่นโอ้อันนี้แอบเยอะเหมือนกันจริงๆแล้วตรงนี้กับยุคสมัยนี้ในหลักธรรมนี้ปรับใช้ยังไงได้บ้างครับอาจารย์ฮะแล้วเขาว่าอบายมุข6นี่คืออะไรยังไงบ้างฮะ
อืม ต้องบอกว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่าในสังคมปัจจุบันเรียกว่าโลกาภิวัตน์โลกเจริญมากขึ้นไป
ครับ
มันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
อืม
แต่ทีนี้ว่า จะได้มาอธิบายให้ฟังว่า ในแต่ละข้อนั้น ที่ว่าบางคนอาจจะมีบ้าง จะว่าเป็นยังไงหรือว่าจะมีหลักวิธีในการ
ครับ
จัดการในการวางตัวไว้อย่างไร
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้หัวข้อที่ว่าอบายมุข6ประการ
อืม
อบายมุขแปลว่าปากทางแห่งความเสื่อม คือสิ่ง6อย่างนี้เมื่อเรา กระทำมันเป็นประจำเมื่อเราประพฤติอยู่เป็นประจำจนเป็นนิสัย ก็จะทำให้เราชีวิตนั้นตกต่ำชีวิตเรามีแต่ความ เสื่อมหาย
ครับ
ประการแรกก็คือว่าเป็นคนติดสุราของมึนเมา
อืม
ในที่นี้ว่าต้องว่าติดสุราของมึนเมา
อืม
เขาคำว่าติด ก็คือว่า ไม่เป็นอันทำอะไร
อืมครับ
ชีวิตนั้นหมกมุ่นอยู่กับแต่การ ดื่มสุรา หรือมีแต่การดื่มของมึนเมาหรือแม้กระทั่งยาเสพติด
ครับ
เช่นในสังคมทุกวันนี้เห็นมีข่าวมากมายว่า เสพยามากเกินขนาด
อืม
ทำให้ออกไปทำลายชีวิตคนอื่นเขา
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งว่าดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาด ขับรถไปชนคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่จนเสียชีวิต
อืม
ต้องย้ำเพราะว่าคำว่าติด เพราะว่าทุกวันนี้คนเรานั้นจำเป็นที่จะต้องดื่มบ้าง
อืม
ในการเข้าสังคม
ครับนี่
หรือแม้แต่กระทั่งคนบอกว่าดื่มเพื่อคลายเครียด
ครับ
แต่ในทีนี้ว่าถ้าในตามหลักของพระพุทธศาสนา ถ้าเรามีความเครียดท่านก็สอนให้เรานั้นกำจัดความทุกข์กำจัดความเครียดนั้น บ้างก็ให้เราเจริญสติ
อืม
ให้เราเจริญสมาธิอยู่เป็นประจำ ตามกำหนดรู้ให้ได้ว่า ความทุกข์ที่เราเกิด ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจเรานั้นเกิดด้วยเรื่องอะไร
ครับ
ถ้าเรารู้สาเหตุเราก็จะสามารถจัดการสามารถ มีวิธีการลบล้างความทุกข์นั้น สามารถปล่อยวางมันไปได้
อืม
แต่หลักๆในข้อนี้คือพูดถึงเรื่องคนที่ติด
ครับ
เมื่อเขาติดสุราติดมากๆเข้า คนในครอบครัวเขาก็ไม่สนใจ
อืม
วันไหนไม่ได้ดื่ม เป็นนั้นว่าต้องทำร้ายคนในครอบครัว หรือแม้แต่กระทั่งเยาวชนทุกวันนี้ขอเงินไปซื้อยาเสพติด ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ให้เขาก็ทำร้าย
ครับอืม
นี่ก็ถือว่าเป็นอบายมุขประการที่หนึ่ง
ครับ
ประการที่สองว่าเที่ยวกลางคืน ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนทุกวันนี้
อืมครับ
ต้องไปเที่ยวสังสรรค์กันบ้าง
ครับ
เลิกงานอาจจะเครียดจากงานพากันนัดกันไปสังสรรค์
อืม
ก็ไม่ได้ห้ามว่าจะไปไม่ได้ แต่เมื่อไปแล้วก็ต้องรู้จักเวลา ไปแล้วรู้ว่าเวลานี้พอสมควรแล้ว ถ้าว่าไปดึกกลับมาดึกเกินไป เช้ามา ก็ไม่อยากจะตื่นไปทำงาน
ครับ
ทำให้เสียการเสียงานไป ก็เที่ยวให้พอเหมาะพอควร เพราะถ้าเที่ยวมากเกินไป บางครั้งอาจจะโดน ปล้นทรัพย์โดยไม่รู้ตัว
ครับ
นี่ก็เป็นประการที่2ติดเที่ยวกลางคืน ประการที่3นี้
ครับ
เรียกว่าชอบเที่ยวดูการละเล่น
อืม
ชอบเที่ยวดูการละเล่นในทุกวันนี้ ต้องบอกว่า มีอยู่ทั่วไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการไปดูคอนเสิร์ต
อืมครับ
ไปเที่ยวดูตรงนู้นตรงนี้ แต่ทีนี้ว่าก็จะบอกว่าไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะเป็นความสุข
ครับ
แต่ที่ว่าให้เราทำได้พอเหมาะพอควร บางทีว่าบัตรคอนเสิร์ต ราคาหลักพันหลักหมื่น แต่เงินเดือนเรานั้นมีไม่ถึง
อืม
ก็เป็นทุกข์อีกทีนี้ไปกดบัตรมาได้10,000เงินเดือนแค่อาจจะ 3,000 5,000 ทำยังไงต้องกินมาม่าประทังชีวิตบ้าง
ครับ อืม
หรือว่าต้องไปเป็นหนี้เป็นสิน ยืมคนนู้นคนนี้เพื่อจะได้ไปเที่ยว
ครับ
ก็กลายเป็นทุกข์เป็นอบายมุขกับตัวเองไป
อืม ครับ
ก็ให้เราว่าไปอะไรที่มันไปได้ไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ไป แต่เขาก็มีอัดวิดีโอมาให้เราดู
ครับ อยู่ในบ้านนอนเล่นมือถือ
ใช่ นี่ก็สบายใจกว่า
บางคนดูมือถือเสพเกมตัวนี้ถือว่าอยู่ในข้อนี้ด้วยไหมครับอาจารย์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการติดเช่นเดียวกัน
อืม
ประการเมื่อกี้ประการที่ 3 ต่อมาประการที่4ที่ว่า
ครับถูกต้องครับ
ติดละคร
ครับ
ก็คือว่าแต่ว่าติดละครติดเกม ติดการละเล่นนี้
อืม
ทุกวันนี้เขาก็รณรงค์ที่ว่า จะมี e-sport
ครับ <chuckles>
แต่ว่าสามารถนำมาเป็น อาชีพได้เช่นเดียวกัน แต่บางคน เขา หมกมุ่นเกินไป
อืม
ไม่ได้ดูเวลา ถึงขั้นว่ามีข่าวว่า ตายคาหน้าคอมก็มี
อืมครับ
เพราะว่าไม่ได้แบ่งเวลาบางคนว่านั่งเล่นกะจะเอาเป็นเอาตาย ก็ทำให้เสียชีวิตไปได้ ก็เล่นใกล้พอเหมาะพอควร แบ่งเวลาให้เป็นประโยชน์รู้ว่าอันนี้เป็นเวลาผ่อนคลายเราก็ผ่อนคลายได้
ครับ
อันนี้เป็นเวลาทำงานเราก็ไปทำงาน หรืออันนี้เป็นเวลาเรียนเราก็แบ่งเวลาไปเรียน แบ่งเวลาให้เป็นจะได้ไม่ ไปตกลงสู่อบายมุข
ครับ
ประการต่อมาคือว่า คบคนพาล คบคนพาลแน่นอนอยู่แล้วคนพาลนั้นจะสามารถทำให้เรา ทำสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่าง
ครับ
ในมงคลสูตรข้อที่1องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องของอเสวนาจะพาลานังไว้ก่อนเลยว่าการไม่คบคนพาลเป็นมงคลอันสูงสุด คนพาลก็สังเกตง่ายคือว่าใครที่เขาคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีนี่แหละคนพาล
ครับ
คนพาลจะนำเราไปสู่ในทางชิบหาย
อืม
เราสามารถ แยกแยะได้เราสามารถทุกคนมีสติปัญญาแต่อยู่ที่ว่า เรานั้น จะปฏิบัติไปในทางไหน
อืม
และประการสุดท้ายเรียกว่าเกียจคร้านทำการงานหรือก็คือขี้เกียจ
ครับ
ขี้เกียจนี่เป็นปากทางความเสื่อมแน่นอน <coughs> เช่นว่า หัวหน้าสั่งงานมา เราไม่ทำเราขี้เกียจบอกเอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวใกล้ๆวันก็เสร็จ
อืม ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆถึงเวลาเดี๋ยวหัวหน้าก็มาตามเราค่อยทำแล้วกัน ค่อยเร่งไปรีบทำทีหลังทีนี้งานก็อาจจะเกิดผิดพลาดไปบ้าง
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งว่าผิดพลาดไปไม่ถูกไม่ควร หัวหน้าเอางานไปเสนอกับคนอื่น
ครับ
งานผิดพลาดบริษัทนั้น ก็เกิดผลเสีย
อืม
ก็เกิดจากความเกียจคร้านของเรา ทั้งหมดทั้งมวลนี้6ประการคือปากทางความเสื่อมที่เรียกว่าอบายมุข
ครับ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ห้ามว่า เราจะต้องห้ามทำทั้งหมด
อืม ครับ
แต่เราก็ต้องสามารถมีวิจารณญาณมีสติปัญญา
อืม
ในการแยกแยะให้เหมาะให้ควร
ครับ
จะต้องแบ่งเวลาให้เกิดประโยชน์จะต้องรู้ว่าอันนี้ทำแค่พอประมาณสิ่งนี้ควรจะพอประมาณเพียงแค่นี้
ครับ
เราก็จะ ไม่ดำเนินชีวิตไปในอบายมุขเราก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ ในหนทางที่ถูกต้องได้
ครับผม อบายมุข6ที่ได้ฟังไปทั้งเหตุผลต่างๆที่นำไปสู่อบายมุขแล้วก็วิธีการหรือว่าผลที่จะสามารถหนีเหล่าอบายมุขนี้ได้น่าจะสามารถนำกลับไปปฏิบัติได้อย่างง่ายๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับขอบพระคุณครับ
สาธุ
คุณผู้ชมครับเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดตามรับชมรายการสบายจิตสบายใจย้อนหลังได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv นะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้ติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ